ตำนานไม้ครู หลวงปู่ภูวัดอินทร์ หนึ่งในเก้าเครื่องรางสถานแผ่นดิน หมากดีที่วัดหนัง ท่าเบี้ยขลังวัดนายโรง ไม้ครูคู่วัดอินทร์ ส่วนมีดบินวัดหนองโพ พิสมรวัดพวงมาลัย คลั่งเหลือร้าย วัดตโนดหลวง ราหู คู่วัดศรีสะ แหวนอัคระวัดหนองบัว ลูกแร่ที่วัดบางไผ่ ฤทธิ์เหลือร้ายหาใดปาน เก้าสิ่งล้วนเป็นมงคล ทั่วทุกคนควรค้นหา ติดกายยามยาตรา ไผ่มิกล้า มาแผ้วผ่าน นี่คือบทโคลงกลอนที่นักสะสมเครื่องรางของขลังในยุคเก่าก่อนได้กล่าวถึง เก้า เครื่องรางของขลังทรงคุณค่า ที่ควรมีไว้คู่กาย อันได้แก่ หนึ่ง หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง สอง เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรง สาม ตะกรุดไม้ครู หลวงปู่ภูวัดอินทร์ สี่ มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ห้า ตะกรุดพิสมร หลวงปู่แก้ววัดพวงมาลัย หก ตะกรุดอุดครั่ง หลวงปู่ทองสุขวัดตโนดหลวง เจ็ด ราหูหลวงพ่อน้อย วัดศรีสะทอง แปด แหวนอัคระหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว เก้า ลูกสะกดเนื้อแร่บางไผ่ หลวงปู่จันทร์วัดโมลี ใครที่มีชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ว่าดีแล้ว ยิ่งใครมีครบเนี่ย นับว่าเป็นมหามงคลมากทีเดียว แต่กว่าจะมาเป็นเครื่องรางของขลังอันทรงคุณค่า ที่ผู้คนนิยมและศรัทธามากเช่นนี้ ประวัติความเป็นมาก็เข้มข้นน่าสนใจไม่น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ครู หลวงปู่ภูวัดอินทร์ ซึ่งถือว่าเป็นยอดไม้ครู อันดับหนึ่งของเมืองไทย หนึ่งในชุดเครื่องรางมงคลสถานแผ่นดิน ไม้ครูหลวงปู่ภูวัดอินทร์ เป็นเครื่องรางของขลังประเภทตะกรุด ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ผู้นิยมสะสม ไม้ครูที่มีชื่อเสียงโด่งดังมีอยู่สามสำนัก ได้แก่ไม้ครูหลวงปู่ภูวัดอินทร์กรุงเทพ ไม้ครูหลวงปู่ทา วัดพะเนียงแตกนครปฐม และไม้ครูหลวงปู่จันทร์วัดนางหนู ลพบุรี แต่ที่นิยมมากที่สุดเห็นจะเป็นไม้ครูหลวงปู่ภูวัดอินทร์ ซึ่งเป็นยอดไม้ครูที่จัดอยู่ในชุดเครื่องรางมงคลเก้าสถานแผ่นดิน ตามบทโคลงกลอนข้างต้น หลวงปู่ภูเป็นพระเถราจารย์ที่ยึดการธุดงค์เป็นกิจวัตรมาโดยตลอด พอออกพรรษาท่านจะออกรุกขมูลมิได้ขาด โดยเริ่มธุดงค์ไปกับท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และหลวงปู่ใหญ่ อมตะวาจาเถราจารย์ หลวงปู่ภูอันเลื่องลือ คือไม่มีใครทำได้อย่างกู นามไม้ครูอยู่วัดอินทร์ ตามตำราว่าไว้ ประจุด้านเดียว เรียกไม้พ่อครู ประจุสองด้าน เรียกนิ้วพระสวน ชี้ต้นตาย ชี้ปลายเป็น การสร้างไม้ครูนั้นเรียกได้ว่า สร้างยากมากๆ ผู้ที่มีบุญวาสนาเท่านั้นจึงจะสร้างได้สำเร็จ วัสดุที่ใช้สร้างก็สุดแสนจะหายาก เพราะท่านต้องเดินธุดงค์เข้าไปในป่าลึก เพื่อจะไปหาไม้ไผ่ และจะต้องเป็นไม้ไผ่สีสุกที่ถูกฟ้าผ่าล้ม ปลายชี้ไปทางทิศตะวันออกเท่านั้น จึงจะใช้ได้ ตามตำราระบุว่า ไม้ไผ่ลำนี้เปรียบประหนึ่งไม้ยันพระวรกายของท้าวเวสสุวรรณ และภายในเจ็ดวัน ท่านเฝ้ารอโขลงช้างที่จะผ่านมาพบ แล้วกระโดดข้ามกอไผ่นั้นทั้งขโยง ซึ่งก่อนที่จะตัดต้นไม้ไผ่ลำดังกล่าว ท่านต้องทำพิธีพลีกรรมก่อน นั่นก็คือการขอของจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าป่า เจ้าเขา รุกขเทวดา เพื่อเพิ่มความเข้มขลังให้มากยิ่งขึ้น เมื่อท่านได้ไม้ไผ่มาแล้ว ท่านจะนำมาลงอักขระ แล้วใช้ไม้เท้ายันกายในยามที่ท่านเดินธุดงค์ ขณะที่ท่านเดินธุดงค์ เมื่อได้พบศพที่ตายวันเสาร์ เผาวันอังคาร ก็จะใช้ไม้เท้านั้นจิ้มศพจนกว่าจะครบเจ็ดศพ ตลอดระยะเวลาในการเดินธุดงค์ของหลวงปู่นานถึงสามสิบปี จากนั้นท่านก็นำไม้เท้าอันนี้มาผ่าเป็นไม้แผ่นเล็กๆ เรียกว่าตอก เตรียมไว้สำหรับลงพระนามที่ได้รับจากเบื้องบน ถ้าลูกศิษย์คนใดอยากจะได้ไม้ครู จะต้องขอท่านก่อนวันเสาร์ และถ้าท่านตอบตกลงทำให้ ผู้นั้นจะต้องจัดเครื่องไหว้ทำพิธี ซึ่งต้องมีบายสี หัวหมู มะพร้าวอ่อน และอื่นๆตามที่หลวงปู่ท่านจะสั่ง แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ไม้ไผ่ตัดเหลือข้อไว้หนึ่งข้อ หรือไม้ที่เจาะรู จะไม้พยุง ไม้ขนุน และอีกหลายอย่าง เมื่อได้ของครบแล้ว ท่านจะทำพิธีลงพระนามในไม้ตอกที่ท่านเตรียมไว้ การทำพิธีลงนาม หลวงปู่ท่านจะมองขึ้นบนฟ้า ครั้งละนานๆ เคยมีลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดถามท่านว่า ทำไมหลวงปู่ต้องมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ท่านก็ตอบว่า รอพระนามจากเบื้องบน เมื่อได้พระนามจากเบื้องบนแล้ว ท่านจะทำการบรรจุลงพระนามเข้าไปในไม้ไผ่ที่เจาะเตรียมไว้ อุดด้วยไม้และลงอักขระทับทันที อันเป็นเสร็จพิธี นับว่าสร้างยากมากจริงๆ ข้อพึงระมัดระวังเมื่อท่านทำไม้ครูให้ผู้ใดก็ตาม ท่านมักจะกำชับหนักหนาว่า ห้ามเอาไปตีใครเด็ดขาด เพราะจะทำให้ผู้ถูกตีถึงกับเสียจริต เป็นบ้า รักษาไม่หาย อิทธิฤทธิ์ของไม้เท้าพ่อครู ใช้ป้องกันตัวเมื่อยามคับขัน ป้องกันโจรผู้ร้าย คุณไสย และภูตผีปีศาจไม่กล้ากล้ำกลาย ซึ่งผู้ถือครองต่างก็เห็นเป็นประจักษ์กันมานักต่อนัก คาถาปลุกเสกไม้พ่อครู โอมปลุกปลุกลุกลุกกูจะปลุกพ่อครู นิ้วเพชรพระอิศวร กระบองยันกายท้าวเวสสุวรรณ ไม้โขลงช้างข้าม ปีศาจพ่อครู โอมปลุกมหากูจะปลุกไม้เท้าพ่อครู หลวงปู่ภูประสิทธิ์ให้กุสวาหะ อย่างที่ทราบกันดีว่า เครื่องรางของขลัง เป็นวัตถุมงคลที่ผู้คนนิยมพกติดตัวตามความเชื่อ เสริมพลังใจ และเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใด นอกจากเราจะพกเครื่องรางของขลังกันแล้ว สิ่งที่ไม่ควรลืมอย่างยิ่งก็คือการทำดี เพราะนั่นคือเกราะคุ้มภัยชั้นดี ที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อหา